สวัสดีครับแฟนทุกคนนะครับพบกันเช่นเคยเป็นประจำทุกวันนะกับเจ๊ดำอัพข่าวจะมาอัปเดตข่าวคราวในวงการลูกหนังโลกนะสั้นๆกระชับฉับไวได้ใจความรู้เรื่องกันไปเลยในหนึ่งคลิปตรงนี้นะครับก็อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์ติดตามมันไว้ทุกช่องทางเลยชื่อเดียวกันหมดเลยนะ Toon United Facebook Fanpage YouTube Channel TikTok ไลน์ แอดก็แอดไลน์มาคุยกันได้เลยนะเอาวันนี้ไปอัพข่าวเรื่องราวของท็อตแนมฮอตสเปอร์กันบ้างนะภายใต้การทำงานของผู้จัดการทีมจอมเฮียบอย่างอันโตนิโอคอนเต้ล่าสุดฟาดงวงฟาดงาใส่บาเยิร์นมิวนิกนะโดยบทสัมภาษณ์ของยูเลนนาเกลส์มันกุนซือของเสือใต้เนี่ยออกมาบอกถึงแหมลูกทีมคนเก่งของคอนเต้แบบไม่ให้ความเคารพซึ่งกันและกันเลยโดยนาเกลส์มันเนี่ยบอกเลยว่าโอ้โหกองหน้าทีมชาติอังกฤษอย่างแฮร์รี่เคนเนี่ยนะเหมาะมากที่จะย้ายมาเล่นในบุนเดสลีกาเพื่อมาเป็นตัวแทนของโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้แต่ไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะค่าตัวน่าจะแพงเอาการอ้าวพูดจีบออกสื่อแบบนี้คอนเต้ได้ยินเข้าก็ฟาดกลับเลยคอนเต้บอกแบบนี้ว่าเอาตรงนะผมมันไม่ค่อยสนใจเรื่องพวกนี้หรอกแต่ถ้าเป็นผมเนี่ยผมเป็นโค้ชที่จะไม่พูดถึงผู้เล่นของทีมอื่นเขาก็ไม่รู้จะพูดกันไปทำไมในเมื่อสถานการณ์ของแฮร์รี่เคนกับสเปอร์มันชัดเจนมากว่าสโมสรต้องการมีแฮร์รี่เคนอยู่ในทีมและเขาคือหนึ่งในโปรเจกต์สำคัญของเราและสำคัญที่สุดนะพูดอีกครั้งหนึ่งผมเป็นโค้ชที่ไม่ชอบพูดถึงนักเตะทีมคนอื่นเขาถ้าต้องการทำอะไรสักอย่างจะคุยกับสโมสรจะไม่พูดผ่านสื่อและจะทำให้มันเป็นเหมือนการไม่ให้ความเคารพซึ่งกันและกันสักหน่อยนึงและแนวทางการทำงานของผมก็เป็นแบบนั้นมาตลอดโอ้โหฟาดใส่นาเกลส์มันแบบนี้เดี๋ยวรอดูฝั่งพี่เสือจะตอบโต้อะไรหรือเปล่ากับเรื่องราวของอันโตนิโอคอนเต้ที่พูดถึงการจีบแฮร์รี่เคนผ่านสื่อของยูเลนนาเกลส์มันนั่นเองนะเอารอดูแล้วกันนะว่าจะนำอัพข่าวให้กันแล้วกันแต่ก็ จะว่าไปคอนเต้ก็พูดถูกนะคือถ้าจะมาพูดกันแบบออกสื่อเนี้ยใครๆก็พูดได้แต่ก็ต้องให้เกียรติกันสักนิดหนึ่งนั่นเองนะอ้าวก็อัพข่าวกันแบบนี้ทุกวันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามมาได้ทุกช่องทางนะครับ Toon United featuring กับเจ๊ดำทุกวันวันนี้กลับมาอัพข่าวกันใหม่วันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ